สระอี กออีกี กี ตออีตี ตี ดออีดี ดี สออีสี สี ผออีผี ผี ฝออีฝี ฝี นออีนี นี ชออีชี ชี มออีมี มี ทออีที วออีวี ทีวี
สระอี กออีกี กี ตออีตี ตี ดออีดี ดี สออีสี สี ผออีผี ผี ฝออีฝี ฝี นออีนี นี ชออีชี ชี มออีมี มี ทออีที วออีวี ทีวี สระอี กออีกี กี ตออีตี ตี ดออีดี ดี สออีสี สี ผออีผี ผี ฝออีฝี ฝี นออีนี นี ชออีชี ชี มออีมี มี ทออีที วออีวี ทีวี สระอี กออีกี กี ตออีตี ตี ดออีดี ดี สออีสี สี ผออีผี ผี ฝออีฝี ฝี นออีนี นี ชออีชี ชี มออีมี มี ทออีที วออีวี ทีวี สระอี กออีกี กี ตออีตี ตี ดออีดี ดี สออีสี สี ผออีผี ผี ฝออีฝี ฝี นออีนี นี ชออีชี ชี มออีมี มี ทออีที วออีวี ทีวี สระอี กออีกี กี ตออีตี ตี ดออีดี ดี สออีสี สี ผออีผี ผี ฝออีฝี ฝี นออีนี นี ชออีชี ชี มออีมี มี ทออีที ทออีที
วอ
วออีวี วี ทออีที วออีวี ทีวี
สระเอ กออีเก เก ตออีเต เต ดออีดี ดี
สอ
สออีสี สี ผออีผี ผี ฝออีฝี ฝี
นอ
นออีนี นี
ชอ
ชออีชี ชี
มอ โอ้ยตายแล้ว
มออีเม เม ทอทีวออีวีทีวี สระอี กออีกี กี
ตอ
ตออีตี ตี
ดอ
ดออีดี ดี สออีสี สี ผออีผี ผี ฝออีฝี ฝี
นอ
นอย นออีนี นี
ชอ
ชออีชี ชี
มอ
มออีมี มี
ทออะไรลูก
ทออีที วออีวี ทีวี
สระอี
กออีกีกี
กออีกี กี ตออีตี ตี ดออีดี ดี สออีสี สี ผออีผี ผี ฝออีฝี ฝี นออีนี นี ชออีชี ชี มออีมี มี ทออีที ที
ทออีที วออีวีลูก
ทออีที วออีวี ทีวี